ณดินแดนแห่งศรัทธา การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว แสงธรรมแห่งเมตตากำลังเจิดจรัส ณวัดประดู่ฉิมพลี ริมคลองบางกอกใหญ่ ที่นั่น นามพระเดชพระคุณหลวงปู่โต๊ะ อินทสุวรรณโนกำลังถูกกล่าวขาน หลวงปู่มิได้เพียงเป็นพระภิกษุปกติ หากแต่เป็นดุจบุปผาบานสะพรั่ง กลางใจศิษย์และชาวบ้านทุกคนที่ได้สัมผัส ท่านเปรียบดั่งร่มโพร่มไทรที่แผ่กิ่งก้านสาขาแห่งเมตตาธรรม ให้ร่มเย็นแก่ผู้คน เรื่องราวของท่านมิได้เริ่มต้นด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อันหวือหวา แต่เป็นปณิธานอันแน่วแน่ในการปฏิบัติธรรม ความสมถะและความเพียรอันไม่ย่อท้อในวัดปฏิบัติ จากสามเณรน้อยที่ถือกำเนิดในครอบครัวชาวสวนธรรมดา สู่พระเกจิอาจารย์ ผู้เปี่ยมด้วยวิชาอาคม และพุทธคุณอันล้ำเลิศ ชาวบ้านเล่าขานถึง พระผงของท่านที่ผ่านการปลุกเสกด้วยจิตอันบริสุทธิ์ และอาคมอันแก้กล้า กล่าวกันว่า ผู้ใดมีไว้ในครอบครอง ผู้นั้นย่อมประสบพบเจอแต่ความแคล้วคลาด ปลอดภัย และเมตตามหานิยม ประหนึ่งมีพุทธบารมีของหลวงปู่คุ้มครองอยู่ไม่ห่างไกล มีวันหนึ่ง ชาวบ้านที่ไปทำไร่ทำนา ต้องเผชิญกับพายุฝนฟ้าคะนองรุนแรง จู่ๆฟ้าก็ผ่าลงมาใกล้ตัว แต่กลับไม่ได้ทำอันตราย มีเพียงเสียงดังเปรี้ยงก้องและแสงวาบเท่านั้น เมื่อหันไปมองในมือที่กำแน่น ก็พบว่ามีพระเครื่องของหลวงปู่โต๊ะอยู่ ชาวบ้านต่างยกมือท่วมหัว ด้วยความปิติและสำนึกในพระคุณ ว่าเป็นบารมีของหลวงปู่ที่ช่วยคุ้มครองอย่างแท้จริง หลวงปู่โต๊ะมิได้สอนเพียงเรื่องพุทธคุณจากวัตถุมงคล หากแต่เน้นย้ำถึง ศีล สมาธิ ปัญญา อันเป็นหัวใจของการดำเนินชีวิต ท่านสอนให้ผู้คนยึดมั่นในความดีงาม การให้ทานและการปฏิบัติธรรม เพื่อจิตใจที่สงบและชีวิตที่เปี่ยมสุข แม้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด นามหลวงปู่โต๊ะ อินทสุวรรณโน ก็ยังคงสถิตอยู่ในดวงใจของชาวประดู่ฉิมพลี และผู้ศรัทธาทั่วไป ดุจแสงเทียนที่ส่องนำทางให้ชีวิต พบเจอแต่ความสว่างไสวและความเป็นสิริมงคลตลอดไป